สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ผมถามถึงเรื่องวิธีการบริหารเครือข่ายกันบ้าง
ค่ะ
แน่นอนว่าในเครือข่ายเนี่ยเราจะมีคนสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่สนใจที่จะซื้อสินค้าใช้เป็นประจำ
ค่ะ ค่ะ
เราเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นเครือข่ายของผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่อยากจะมีรายได้ อยากจะมีความมั่นคง
ค่ะ
เราก็เรียกว่ากลุ่มคนที่ทำจริงจังเป็นธุรกิจ พี่เป้าดูแลคนสองกลุ่มนี้ยังไงบ้าง
ถ้าคนที่สนใจนะคะที่จะบริโภคพี่เป้าก็จะลงสินค้าที่น่าซื้อน่าใช้สำหรับเขา
ครับ
อะไรที่เหมาะกับเขา
วิเคราะห์เขาก่อน
วิเคราะห์เขาก่อนค่ะก็เราถามแล้วเขาบอกว่าพี่คงไม่ทำธุรกิจเราพี่ขอซื้อใช้
ครับ อืม
ถูกไหมคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าคนที่ทำทำเป็นผู้บริโภคจะไม่มาทำธุรกิจกับเรานะ
ครับ
แต่ถ้าคนไหนที่เขามีความรู้สึกว่าเอออยากจะอยากจะมีรายได้ตรงนี้ค่ะ
ครับ
พี่เป้าก็จะคัดขึ้นมาแล้วก็มาโค้ชทีนี้การการที่เราเข้ามาสอนเขาเนี่ยคือมาถึงสามสิ่งเลยพื้นฐานที่เขาต้องทำเป็นเลยคือหนึ่งแผนต้องได้ค่ะ
อืม ครับ
นะคะเขาต้องพูดแผนได้แล้วก็ต้องติดตามเป็น
อืม ครับ
นะคะแล้วก็แนะนำสินค้าให้ถูกด้วย
ครับ
นะคะสาม สามข้อนี้ค่ะทุกคนจะต้องทำให้เป็น
อันนี้หมายถึงคนที่
คนที่ต้องการทำเป็นธุรกิจ
ทำเป็นธุรกิจ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแปลว่าการดูแลเนี่ยเราจะไม่ไปฝืนใจเขา
ค่ะ ไม่ฝืนค่ะถามตั้งแต่ต้นเลย
นะ ชอบสินค้าฉันดูแลเรื่องสินค้าไป
ค่ะค่ะค่ะ
วิเคราะห์ไปเลยว่าคนนี้เหมาะที่จะใช้
ค่ะ ค่ะ
สินค้าอะไรบ้างนะครับ
อะไรค่ะ
ถ้าชอบธุรกิจก็พามาโค้ช
ก็ พามาโค้ชเลยค่ะพี่เป้าจะมีมีเอากันจริงๆเลยแล้วก็มีผู้นำลงประกบเลยค่ะผู้นำประกบเลยคือทำงานเหมือนลงภาคสนามเหมือนกับว่าเราเข้าไปพบคนจริงๆเลย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะ
และวิธีการวิเคราะห์ว่านอกจากการถามแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกคนเราจะเจียระไนเพชรสักเม็ดหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็ต้องวิเคราะห์ว่าโอ้คนคนนี้มีแววรุ่งนะ คนคนนี้มีแววเป็นพาราไดซ์ โอ้คนคนนี้เนี่ยมีศักยภาพเนี่ยไปไกลนะเนี่ย
อ่า
พี่เป้ามีวิธีการดูคนยังไง วิ
เช็คฝันเขา
เช็คความฝัน
เช็คความฝันเขา
ครับ
อ่าว่าเขามีความฝันแบบไหนบางคนเขาก็บอกว่าพี่พอแล้วเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเพราะบางทีเขาแบบว่าพอคือคำว่ากิฟฟารีนเนี่ยคนภายนอกเขาจะดูเป็นเรื่องขายของหมดเลย
อ่า ครับ
ถูกไหมคะเขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วจริงๆกิฟฟารีนมันคือชีวิตนะ
ครับ
คือหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องราวที่ว่าทุกคนคือเขาหลบไม่พ้นอะค่ะเพียงแต่ว่าวันนี้เขาเขาติดอะไรอยู่นะคะก็เราอาจจะแบบว่าต้องไปคลายปมปัญหาตรงนั้นนิดนึง
อืม ครับ ครับ
นะคะอ่าก็ดูว่าเขาสนใจ นะคะถ้าเขาสนใจว่าเออน้องเนี่ยบางบางคนเขาก็มีภาระถูกไหมคะเพราะว่าส่วนใหญ่นี่เราจะวิเคราะห์อยู่แล้วว่าคนนี้ทำอาชีพอะไร
อืม ครับ
ถูกไหมคะมีภามีลูกต้องมีรถต้องผ่อนมีบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เช็คเขา
ดูจากว่าภารกิจส่วนตัวของเขากับ
ค่ะ ค่ะ
ภาระที่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ที่ที่เราวิเคราะห์
ค่ะ
ผมชอบคำว่าเช็คความฝันจังเลย พี่เป้า
อ่า
พี่เป้าบอกว่าบางทีเขาบอกว่าเขาพอแล้ว แต่ลึกๆจริงๆไม่ใช่แล้วเราเรารู้ได้ไงว่า
ไม่ใช่ค่ะ
ปากบอกพี่ผมพอแล้วผมไม่เอาแล้วแต่พี่เป้าบอกว่าเฮ้ยอาจารย์ลึกๆเนี่ยเขาก็คงยังอยากจะได้อยู่หรอก
เขา อ่ะ ก็พี่เป้าบอกแล้วไงคะว่าทุกคนไม่ปฏิเสธเงินไงแต่เขากำลังปฏิเสธเรื่องที่เขาไม่รู้ไงทีนี้พี่เป้ากำลังเคลียร์ว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เป้าก็คิดว่าตรงนี้แล้วพอแล้วนะตรงนี้นะแต่ว่าพอ
อืม ครับ เราก็เลยหยุดเขาบอกพอแล้วพี่เป้าเราก็เลยหยุดแต่จริงๆไม่จริงอ่ะอ่า
ค่ะหยุด อืม อืมอ่า แล้วก็พี่เป้าก็บอกไปว่าเนี่ยจริงๆแล้วนะก็คือหมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เป้าก็เป็นหนี้เป็นสินอะไรก็คือพูดให้ฟัง
ครับ
นะคะแต่วันนี้พอได้มาเจอโอกาสตรงนี้ค่ะมันเติมเต็มทุกอย่างให้กับเราเลยพี่เป้าก็บอกเล่าเรื่องราวแล้วก็บอกถึงสิ่งที่ได้รับส่วนใหญ่พี่เป้าก็จะเปิดสลิปคอมมิชชั่นให้ดู
อืม ครับ
ว่านะคะตอนจุดเริ่มต้นเนี่ยพี่เป้าเชื่อวันนี้น้องอาจจะไม่สนใจธุรกิจนะแต่พี่เป้าว่าน้องเนี่ยมีคนที่รู้จัก
ครับ
นะคะวันนี้ถ้าเราได้สร้างตรงนี้ไว้นะคะเพราะมีหลายๆคนเนี่ยจะตั้งคำถามบ่อยไงพี่เป้าพี่เป้าทำธุรกิจมาถึงตรงนี้พี่เป้าไม่มีสวนยางสักสวนยางเหรอพี่เป้าบอกว่าพี่เป้าไม่มีสวนยางแต่วันนี้พี่เป้ากำลังสร้างสวนคน
อืม อ่า
ใช่ไหมเพราะในคนมันต้องทำกิจวัตรไงคะ
ครับ
อ่าก็เนี่ยเราก็พูดคุยอย่างเงี้ยส่วนใหญ่พี่เป้าจะพูดคุยแล้วก็แบบว่าอ่าในเรื่องความความคิดก่อนเพราะบางคนเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะจะพูดถึงวิธีทำแล้ว
ครับ อืม
ทีนี้พี่เป้าบอกว่าเรื่องทำ
แนวคิดยังไม่ผ่านนะ
ค่ะเขายังไม่ผ่านตรงนั้นเลยบางทีก็คิดว่าต้องไปง้อคน
ครับ
อ่าพี่เป้าเลยบอกว่าวันนี้ถ้าถ้าเราเปลี่ยนจากง้อคนเป็นง้อเงินน้องว่าดีไหมอ่ะ
อืม
ถูกไหมอ่าเปลี่ยนจากการไปหาคนไปไปหาเงินอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้เราเนี่ยคือมีแรงตรงนั้นที่ที่ออกไปทำไง
ครับ
อ่าตรงนั้นอ่ะ
นั่นก็คือจุดที่เราใช้วิเคราะห์ก็ถือได้ว่าคือถ้าคนเราความคิดผ่านนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววิธีการจะตามมานะแต่การการที่เราจะเปลี่ยนผู้บริโภคนะจะเช่นผมเป็นคนสนใจใช้สินค้าอยู่ตลอดเวลาใช้มานานและไม่มีอารมณ์อยากทำธุรกิจเลยแต่พี่เป้ามีเคยเจอเคสบางเคสไหมครับที่แรกๆก็เป็นผู้บริโภคนี่แหละและอยู่ดีๆเปลี่ยนย้ายมาอยู่ในฝั่งของการทำเป็นธุรกิจ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม มี มีค่ะ
อ่าพี่เป้าเปลี่ยนเขายังไง
ก็ก็เวลาพี่ ก็เวลาพี่เป้าเขาก็จะได้อ่ารายได้จากสลิปที่เราไปคืนอ่ะไม่กี่ร้อยแต่พี่เป้าบอกว่านี่ขนาดน้องบริโภคคนเดียวนะน้องยังได้เท่านี้
อ่า อืม
น้องลองคิดดูทีถ้าน้องมีเพื่อนสิบคนนะไม่ต้องให้เขามาทำธุรกิจนะแค่เขาใช้สินค้านี่แหละน้องลองคูณดูวันนี้ถ้าคนคนหนึ่งคนใช้สินค้าพันหนึ่งแสดงว่าเราได้แค่สองร้อยห้าสิบเราไม่รวยค่ะ
อืม ครับ
แต่ถ้าวันนี้คนสิบคนนะคะมีเขาบอกต่อไปเป็นสิบคนนะ
ครับ
นะคะมันก็ได้เป็นหลักหมื่นแล้วก็ได้ละสองพันห้า
อืม
ก็ถือว่าเราก็ยังไม่รวยแต่วันนี้ถ้าคนเหล่านั้นเข้าใจอะคะ
ครับ
ขยายไปเป็นร้อยคนเนี่ยเราก็ได้เป็นหมื่นได้ไง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องกังวลว่าเราต้องไปขายของไง
นี่กดเครื่องคิดเลขให้เขาดูเลย
กดให้กดเลยค่ะ
ขนาดน้องคนเดียวน้องยังได้คืนเท่านี้
ค่ะน้องจะได้เท่านี้อ่าถ้าน้องมีสิบคนลองดูสิ
นะ ครับ
อ่าสิบคนนี้ไม่ใช่ว่าน้องต้องพาเข้ามาทำธุรกิจนะเอาแค่เข้าบริโภคนี่แหละ
ครับ ครับ
เพราะพี่เชื่อเหลือเกินถ้าว่าให้ลีดออกมาเนี่ยแต่ละเดือนตั้งแต่หัวจดเท้าหน้าบ้านยันท้ายบ้านมันเกินค่ะ
ครับครับ
ค่ะตรงนี้
แล้วแล้วเวลาทำงานนะเราฟังพี่เป้าพูดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดูพี่เป้ามีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำแต่เขาว่ากันว่าทุกๆงานแล้วก็ทุกๆอาชีพบางครั้งอาจจะต้องเจอกับปัญหาและอุปสรรคบ้างเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนที่ลุกขึ้นมาทำงานพี่เป้ามีมุมมองต่อเอ่อปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงานและมีวิธีการก้าวข้ามผ่านมันไปยังไงบ้าง
ค่ะ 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 อุปสรรคอะก็มีนะแต่อุปสรรคแต่พี่เป้า คิดมันพี่เป้าวางมันไวอะค่ะ
อืม
นะคะพี่เป้าบอกว่าเออเนี่ยเพราะเราเคยผ่านตรงจุดที่มันสุดๆของชีวิตมาแล้วพี่เป้าเลยบอกว่าวันนี้ที่เราไปแล้วเราไม่สำเร็จเนี่ยแสดงว่าวันนี้เราอาจจะรู้น้อยพอเรารู้น้อยปุ๊บเนี่ยเวลาลงลงลงไปทำเนี่ยปัญหาเราจะเยอะเลย
ครับ อืม ครับครับ
แต่วันนี้ถ้าเราเนี่ยมาเรียนรู้นะคะเราใส่ความรู้ในตัวให้เยอะนะคะค้นคว้าข้อมูลอะไรเนี่ยเวลาลงไปทำพอความรู้เราเยอะใช่ไหมปัญหาเราจะน้อยทันทีเลยค่ะ
เหมือนพี่เป้ามองตัวเองก่อน
อ่า
เวลาเกิดปัญหาปั๊บอย่าเพิ่งโทษเรื่องอื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้อง
สมมุติว่า
ต้องหันกลับมาดูตัวเราก่อน
เรื่องเรื่องนี้มีปัญหาปั๊บเออสงสัยเรารู้น้อยไป
ค่ะ ค่ะรู้น้อย
พอเจออุปสรรคนี้สงสัยเราต้องไปฝึกอะไรบางอย่างเพิ่ม
ใช่
คล้ายๆกับว่าวกกลับมาที่ตัวเองตลอด
เหมือนกับเราจะออกรบอะค่ะแต่วันนี้เรายังไม่ได้เขาเรียกว่าเรียนรู้การใช้เครื่องมือเลยแล้วเราอยู่เราออกไปรบเนี่ย
อ่า อืม ครับ
ถูกไหมเราก็มีโอกาสไม่รอดกลับมาไงแต่วันนี้แต่ค่ะ
เออเราก็ต้องกลับกลับมาใช้ฝึกใช้อาวุธใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็มาอะไรมั่งที่เราแบบว่าอ่าลงไปเหมือนกับเราเขาเรียกว่าอะไรนะเราอาจจะไปไปเกาไม่ถูกที่คันของเขาอะ
อืม
นะคะ
ใช่
อ่า
เราเราก็คิดอย่างนี้แต่แต่ทีมงานบางครั้งเขาก็จะเจอปัญหาและอุปสรรคเหมือนกันกับเราพี่เป้ามีวิธีการ
ค่ะ ค่ะ
cheer up คือหมายความว่าบิวให้กำลังใจปลุกพลังทีมยังไง ให้เขาสามารถก้าวข้ามอุปสรรคนั้นมาได้
อ่า อ่าก้าวข้ามอุปสรรคใช่ไหม
วิธีสร้างพลังทีม
ก็บอกว่าน้องต้องเข้ามาเรียนรู้นะเพราะว่าจริงๆแล้วคือคือแรกๆถ้าคนใหม่ที่ว่าจะลงทำงานนี่พี่เป้าจะไม่ให้เข้าไปก่อนนะคือจะลงประกบทำงานก่อนน้องมีใคร
อ่า อ่า ครับ ตัวต่อตัวไปกับเขาไป
ค่ะไปกับเขาก่อนค่ะก็น้องเอารายชื่อมาให้พี่เอามารายชื่อมาให้พี่ก่อนแล้วก็จะถามคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ไปทำให้เขาดูก่อนค่ะ
ครับ
อ่า
เราก็ก็เริ่มต้นด้วยวิธีนี้นะครับ
ค่ะเริ่มต้นด้วยวิธีนี้ถ้าเขาจะทำงานนะคะแต่ถ้าเขาแบบว่าไม่คิดทำงานเขาจะชวนผู้บริโภคก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ ครับ
ตรงนั้นก็ปล่อยเข้าไปแต่ถ้าคนไหนที่ว่าเราดูแล้วเขาจะทำงานนี่ก็คือต้องต้องเข้ามา
พี่เป้าคิดว่าเอ่อบรรยากาศหรือพลังทีมมีส่วนสำคัญไหมครับ เขาบอกว่าคนบางคนเนี่ยเป็นคนที่เอ่อมีกำลังใจแต่มีเป็นช่วงๆ
ค่ะ มีเป็นช่วงๆมีไฟ
คือหมายความว่ามีไฟเป็นพักๆนะ สองเดือนนี่ไฟแรงแล้วบางบางบางทีไฟมันก็วูบลง
อืม
นะพี่เป้ามีวิธีการทำให้บรรยากาศในทีมเนี่ยมันมีความคึกคักสนุกสนานยังไงบ้าง ในฐานะที่เราเองก็เป็นทีมใหญ่
อืม
ฮะ
พี่เป้าบอกว่าถ้าวันนี้ถ้าเราจะปรุงอาหารนะคุณปรุงวัสดุนะถ้าไฟอ่อนเนี่ยบางทีอาหารเราก็ไม่สุกสุกสุกดิบดิบถูกไหมเออแต่วันนี้ถ้าไฟเราแรงอ่ะ
<laughs> เออใช่ ฮะ
ถูกไหมคะอาหารที่เราปรุงก็อร่อยมันก็สุกไงคะ
อ่า ครับ
ตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าก็คือหมายถึงว่าบอกว่าทุกคนนะคือหมายถึงว่าอ่าคือมันคือเขา
เรา เราเราเองต้องให้เขาพยายามบิวตัวเองด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ แล้วก็บรรยากาศในทีมเนี่ยบอกว่าบางทีพี่เป้าเองก็จัดกิจกรรมในทีมให้ได้ทั้งความสำเร็จแล้วก็มีทั้งความสุขด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะมีค่ะ
ครับ
ก็จะส่วนใหญ่จะสนุกในเรื่องของการกินการอะไรซึ่งของพี่เป้าเนี่ยค่ะ
<laughs> การกินข้าวกันกับทีมงานก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพลังทีมเพราะมันทำให้เขาได้มีโอกาสพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมของคนที่มีความสุข
ค่ะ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  ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมของคนที่มีความสำเร็จนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามาถามเรื่องของแรงบันดาลใจกันสักนิดหนึ่งว่าพี่เป้ามองว่าเรื่องแรงบันดาลใจเนี่ยมีผลต่อความสำเร็จในธุรกิจนี้ไหมครับ
ค่ะ มีค่ะ
ฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยแรงบันดาลใจพี่เป้าเนี่ยก็คือหมายถึงอยากจะแบบว่าปลดหนี้
อืม
นะคะแต่ว่ามามาถึงตรงนี้ค่ะพี่เป้ามีความรู้สึกว่า มีหลายๆคนถามว่าไม่มีลูกเนี่ยจะทำไปไหน
อืม
มีคนเคยถามคุณพงษ์วสุไหมคะ
<laughs> มีเหมือนกัน
<laughs> ค่ะแต่ทีนี้ถามว่าพี่เป้าจะทำไปไหนทำไปให้ใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ฮะ
คือคือจริงๆเนี่ยคือแรงบันดาลใจตรงนี้ของพี่เป้าพี่เป้าอยากจะทำตรงนี้เป็นอาชีพค่ะ
อืม
อยากจะทำตรงนี้เป็นอาชีพแล้วก็อยากจะถ่ายทอดนะคะก็คือหมายถึงว่าสิ่งเหล่านี้ลงไปสู่คนที่เราเราพาเข้ามาค่ะคนที่เขาต้องต้องการทำเป็นธุรกิจ
ครับ ครับ
นะคะเพื่อให้เขาส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ลงไปสู่ลูกของเขา
ครับ
นะคะก็ยึดเป็นอาชีพเพราะพี่เป้าเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าบั้นปลายชีวิตอาจจะไม่มีทายาทนะคะไว้ไว้ดูแลตรงนี้แต่พี่เป้าได้สร้างทายาททางธุรกิจไว้ค่ะ
ครับ
ก็คือทีมงานเนี่ยน้องๆอะค่ะที่เขาตั้งใจตรงนี้ค่ะอยากจะให้เขาได้ยึดตรงนี้เป็นอาชีพ
อืม ก็ดูเหมือนเป็นเป้าหมายที่ที่นอกเหนือจากชีวิตตัวเองแล้วก็ยังเป็นเรื่องของชีวิตของทีมงานด้วยนะครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับกับความสุขและความสำเร็จที่พี่เป้าได้รับจากธุรกิจของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
Giffarine ครับ
ก็ชวนดะหมดเลยทีนี้พอชวนพอคนเดือนที่สองนี่พี่เป้าได้คนมาสามสิบสามคน
ครับ อืม
แต่ว่ามีรายได้คืนกลับมาหมื่นบาทแล้วนะคะเดือนที่สอง
ครับ ครับ
ค่ะจากจากคนอ่าห้าหกคนนั้นบอกเล่าต่อค่ะ
ครับ
ก็เนี่ยก็ได้เงินคืนกลับมาแต่พอเดือนที่สามมันทวีคูณไปสองหมื่นบาทเลยทีนี้โอ้โหนอนไม่หลับเลย
ครับ รายได้
ค่ะจากเก้าร้อยมาเป็นหมื่นฝ่าแล้วก็กระโดดมาสองหมื่นฝ่า
ครับ